นี้ตอนไหน อ้าว นี่แหละ <coughs> หญ้าอุ้ยนี่เอง อุ้ยมาเอาหญ้า เอาถังมาละนี่ โอ้ย ถังอุ้ยทิ้งไปเป๋นตี้เป๋นตี้ เก็บพริกก่อน เก็บพริกหนุ่ม <laughs> เดี๋ยวนี้เปิ้นเป๋นไข้เลือดออกกั๋นนะคะ แต่ว่าอันนี้น้ำใจ๋นะคะ เป๋นหวัดธรรมดา เพราะว่าบ่ไข้สูงนะจ๊ะ เพียงแต่เมื่อคืนเวียนหัว แต่กิ๋นบุหรี่ก็เวียนหัวนั่นนะ หนีบ่ป๊นเลยบุหรี่ หลีกหนีคนนึ่งก็โดนคนนึ่ง คนนึ่งกิ๋น เหม็นติดปากก็ยังเหม็นนะ เอาคำ บุหรี่แม่นะ แม่หอมนะ ถ้าเหม็นบุหรี่นางก็จะเจ็บหัว และจะเป๋นเหมือนเมยเลยนะ เอาคำ นะ <coughs> ไปหาลูกบ่าวสุดตี้ฮัก ลูกบ่าวก็ อู้ ลูกหล้าก็บ่จะกิ๋น มีแต่อ้ายอันนะ แต่ก่อนอ้ายก็บ่จะกิ๋น ซ่อน ฮึกซ่อน ซ่อนแม่ เดี๋ยวนี้มันซ่อนเซินละ เดี๋ยวลูกไปซื้อแก๊สก่อน บอกไปแม่ยกขึ้นไป มันยกนะคะ เอาแก๊สไปใส่อันนั้น มีแก๊ส เก็บผัก <coughs> ปากเป๋นอานหมดเลยนะคะ แต่ขอบคุณ FC ที่ช่วยดูแล ดูคลิปเนาะ ค่ะ <coughs> ดูคลิปให้นะคะ ดูคลิปให้นะคะ ยังมีน้ำใจนะคะ จันหอมนะคะ สตอรี่ FC พอตอนะคะ ยังมีน้ำใจให้กั๋นนะคะ หน่อก็มีนะ ถ้ายำหน่อ หน่อก็ต้มมาแล้ว เดี๋ยวมาแบ่งหื้ออุ๋ยก่อน หน่อก็ต้มมาแล้ว แม่ หน่อน้องก็ต้มมาแล้วนะแม่ แม่ มาลาว่า อ้ายว่าหวานว่ะ หน่อน้องต้มมาละ <coughs> มีผักไผ่นะคะ หน่อต้มมาละ ตะเภาผัก คุณแม่ อุ้ย ถอนหญ้า ถอนหญ้าหมด บ่เหลือสักเม็ด <laughs> นึกว่าโป้ใผ โป้แม่ เขาเรียกว่าแม่เอาไหน เอาหญ้าไว้ไหนก็มีโป้หั้นน่ะ น้ำก็ขัง <laughs> ผักอันนั้นก็เหมาะนะ ผักขาวตองนะ เก็บผักขาวตอง ข้าวแต่นึ่งกับเต๋าแก๊สก็ได้นะคะ ข้าวก็นึ่งกับเต๋าแก๊ส นึ่งกับไฟฟ้า บ่ใจ้นึ่งเต๋าแก๊ส ว่าผิด ขี้หลงขี้ลืมเนาะ มีเอฟซีมาบอกว่า แอดหอมว่าเปิ้นอายุ 70 ป๋าย แอดหอมว่าโทรศัพท์มันอวดฮู้ เฮาพิมพ์ไปอย่างนึ่งมันไปปู๊นน่ะ ยังผ่อต๋อนแอดหอมมันอยู่กับนาลุงนะเจ้า ปี้วัดนะ มาอู้นะ อันอะหยังนะ โตโตนี่แหละ มันเป๋นนมโต แล้วแอดหอมก็ขึ้นไลฟ์นะคะ เอฟซีก็มาว่า อุ้ยนะคะ หัวข้อน่ารัก เข้าไปดูโตโตนะ จะรีบลงทันทีนะเจ้า ลมโตนะเจ้า เฮ้ยนะเจ้า ปี้น้องเอฟซีจ้า มันอวดฮู้จะต๋ายนะ นี่นะคะ มันอวดรู้ เขาว่ามันอวดรู้นะคะ เราพูดอีกอย่าง มันไปอีกอย่าง แล้วมันได้ยินไหนมันก็ไปตรงนั้นแหละจ้ะ นะ คอมพิวเตอร์เนาะ แอดหอมก็แก่แล้ว บางทีไม่ได้ตามดูนะคะ ไปตามดูทีหลังนะคะ โอ้ เสียหายหมดเลยนะจ๊ะ <laughs> นี่นะคะ มะละกอนะคะ อันนี้ก็อร่อยนะ เนี่ยค่ะ มะเขือ เอา นู่นนะคะ อัปเดตทำนะคะ นู่นนะคะ ไม่ไหวเลยจริงๆ ต้องกินยานะคะ คอแห้งหมดเลยนะ ไม่กล้าไปหาหลานแล้วนะคะ หน่อ เดี๋ยวให้คุณย่าหายก่อนค่อยไปนะคะ คอแห้งหมดเลยนะคะ เมื่อคืนเจ็บคอมากเลย แต่ตอนนี้หายเจ็บแล้วนะคะ เอฟซี เพราะว่าเรากินน้ำอุ่นเนาะ คุณย่าของหลานบ้านสวนนะคะ คุณค่ะ เอฟซีนะคะ <coughs> ก็ขอเอฟซีพี่น้องนะคะ ช่วยดูคลิปให้ด้วยนะคะเนาะ ไม่ได้ดูแล้วเราไม่ดู อยู่กับลุงก็ไม่ใช่ช่วยดูอย่างเงี้ยค่ะ ขอน้ำใจนะคะ แต่นะคะ ถ้าไม่ดูก็ไม่เป็นไร แอดก็ไม่อยากว่าเอานะคะ เหมือนอยู่กับลุงก็ไม่ค่อยมีช่องดูเราหรอกนะคะ เหมือนหลายคนเนาะ ย่าหนิงเขาอย่างหลายคนน่ะ เขาไม่มีรายได้นะคะ เขาก็ไปนะคะ เขาไม่มีรายได้ต้องกินต้องเนี่ยเนาะ บางทีก็นะคะ คนที่อยู่ก็ขอให้นะคะ ป้าท้ายบ้านด้วย ขอให้เอฟซีนะคะ คุณลุงคุณป้าไปช่วยดูให้เขาด้วยนะคะ ไม่ด่าเขาเนาะ โอ้ย สมัยก่อนมีช่องใหญ่โปรโมทให้ก็มีคนดูเยอะเนาะ น่าสงสารนะคะ น่าสงสารจริงๆ นี่นะคะ น้องหมานะคะ ปิดอย่างดีแล้ว ก็ขอบคุณทุกไลค์ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้นะคะ ไปเป็นกำลังใจให้กับพ่อๆ แม่ๆ ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆ นะคะ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณจากใจนะคะ เป็นกำลังใจให้กับทุกๆ ช่องนะคะ ขอบคุณมากๆ นะคะ ถ้าเราไม่ช่วยดูกันนะคะ ตัวใครตัวมัน มันไปไม่รอดนะคะเนาะ ก็ขอบคุณค่ะ